เอ ศุภชัย กอดหนุ่มหล่อกลางลอนดอน สถานะแฟนใช่ไหม สละโสด เปิดตัวแฟน สถานะชัดกอดกันกลางลอนดอน สวยวันสวยคืนจริงๆค่ะสำหรับพี่เอ ศุภชัย ศรีวิจิตรเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของพี่เออยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล โพสต์ภาพสวยๆร่วมเฟรมกับเพื่อนๆในทริปท่องเที่ยวอย่างทริปลอนดอนที่ผ่านมาพี่เอโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับเพื่อนๆรักที่คบกันมานานกว่า สามสิบสาม ปี แต่งานนี้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแฟนพี่เอจนคอมเมนต์ชมว่าแฟนพี่เอหล่อดี พี่เอรีบชี้แจงทันทีค่ะว่าเพื่อนรัก สามสิบสาม ปี ภรรยาพี่ตั้มกระโปรงชมพูนะคะ เป็นคนถ่ายให้ แหมงานนี้เกือบเข้าใจผิดกันทั้งโซเชียล ถ้าพี่เอไม่รีบเข้ามาชี้แจงค่ะนานๆทีที่เราจะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของพี่เอ ศุภชัยผ่านทางโซเชียลแบบนี้สักทีนะคะ เราจะเห็นว่าพี่เอนั้นนอกจากจะสวยและรวยมากแล้วยังเก่งในเรื่องของการปั้นนักแสดงให้เป็นนักแสดงแถวหน้ามามากมาย แต่เธอก็ยังไม่ยอมเปิดใจที่จะมีหวานใจสักทีนะคะคงเป็นเพราะว่าความเก่งของเธอนั่นเองที่ทำให้เธอยังรักหน้าที่การงานมากกว่าในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ